ผมเห็นบักไล่ครับพี่น้อง ย่างมาพ้อพอดี <laughs> โอ้ ตื่นเต้นละบาดนี้ ขึ้นอ่างลางอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเด้อ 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 ติดง่าไม้ครับพี่น้อง วัดดวงมือเลยเนาะ จังไหน โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง โอ้ เสียดาย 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 เฮ้ย โอ้โห <laughs> สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาอยู่เขื่อนห้วยพุงคือเก่าแหละครับพี่น้อง เอ้ย ซัดบักไล่ไปครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ <laughs> บ่ถืกจ้อย <laughs> อุตส่าห์ได้เห็นแล้ว ยิงบ่ถืกซ้ำครับพี่น้อง ย้านแต่บ่ถืก สั่นตวบๆ ย้านบ่ได้ บ่ได้อีหลีครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย พลาด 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 <laughs> เดี๋ยวผมพาไปนั่งจอบอยู่ฮ้านเก่าฮ้านหมานพุ้นล่ะครับพี่น้อง หม่องเก่า สภาพอากาศมื้อนี้แดดดีลมสงบครับพี่น้อง เป็นแต่มีลุ้นอยู่ดอก ไป เดี๋ยวขึ้นไปนั่งลุ้นนำกัน อยู่เทิงกกไม้พุ้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิได้ตื่นเต้นบ่มื้อนี้ ผมเห็นปลานิลขึ้นอยู่แจทางพุ้นครับพี่น้อง อยู่เหง้าไม้เลย ไปไสเลย สิไปลองซัดเบิ่งบ่ครับพี่น้อง มุมนี้มันซัดบ่ได้ มันบังง่าไม้ยาลาบแบบคักแน่เลยครับพี่น้อง ถ้าไปยิงก็ต้องอ้อมพี้แล้วไป นี่ ไต่ไม้นี่ครับพี่น้อง ไป ไต่ไม้ไปฮอดง่าพุ้น ง่าพุ้น เดี๋ยวไปจอบยิงทางพุ้นดีกว่า คิดว่าสิเหมาะกว่า ไป ไปลองเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> เห็นตัวเดียวก็ <laughs> ยิงยากพร้อมบาดนี้ครับพี่น้อง ไป ยังอยู่ครับพี่น้อง ยังอยู่ อุปสรรคหลายอีหลี โอ้ย บังคักครับพี่น้อง บังง่าไม้ยาลาบพอดีพอดีเลย ยังสิไปพอดีปานนั้น โอ้ ลองซัดเบิ่งบ่ หาหม่องยืนคักๆ ก่อนครับพี่น้อง ย้านตกต้นไม้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมสิยับใส่อยู่ โอ้ กินยากกินซ่าเลยเนาะ เอา ซัดโลดนะ ถืกก็คือฟลุกแหละครับพี่น้อง ดิ้นเสลือดจังสั่นล่ะครับพี่น้อง อย่าว่าถืกเถอะ อุ้ย ถืก ถืก ถืกครับพี่น้อง ถืก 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 อุ้ย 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 เรียบร้อยครับพี่น้อง คาพร้อม ได้หำเปียกพร้อม ยังอยู่บ่ล่ะ คือมิดซีดีจังสั่นล่ะ บ่หลุดแล้วบ่ครับพี่น้อง หนักอยู่เด้อล่ะ โอ้ เดี๋ยวจังลงไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย อย่าว่าหลุดเถอะครับพี่น้อง ผมว่าหลุดเด้นี่ เพราะว่ามันบ่ดิ้นเลยแหม โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ย <laughs> เอ้า เดี๋ยวจังลงไปเบิ่งครับพี่น้อง ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง ยังอยู่อยู่ อยู่ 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 ปลาอยู่อยู่ <laughs> โอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง มีโลแท้ครับพี่น้อง มีโลแท้ <laughs> เดี๋ยวนะ มีโลแท้ แต่ว่าประเด็นคือ ลูกดอกมันปักต้นไม้ยาลาบไหมครับพี่น้อง ลูกดอกปักโตต้นไม้ยาลาบเลย เอาจังใดล่ะครับพี่น้อง บาดนี้ เปียก เปียกแล้วกลับเลยครับพี่น้อง ฟ้า เอาไม้ดีกว่า เอาไม้เท้าดีกว่าครับพี่น้อง มา เดี๋ยวลองเอาไม้สาวก่อนครับพี่น้อง เผื่อบ่ได้ลง บ่ใช่ย่อยครับพี่น้อง น้ำเลิกอยู่ ไคแน่แต่มื้อนี้ฮ้อนๆ บัดหนึ่ง น้ำบ่เย็นปานใด เดี๋ยวเด้อ ผมกอดเท้าเอาเสือกก่อน คือเท้าบ่ถืกจักเทื่อแท้ล่ะ บ่ถืกเสือกจักเทื่อแท้ล่ะ ถืกบ่ เอา ถืกเสือกแล้วครับพี่น้อง ผมว่าสิเกาะเสือกเข้ามาเลย เห็นบ่เด้อ นี่ครับพี่น้อง ปลา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว โอ้ เอา จับเสือกได้แล้วครับพี่น้อง เป็นของเฮาแท้ปลาตัวนี้ ปลาโลกว่าครับพี่น้อง โลกว่า เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง สุดสายกัก สุดสายกึกเลยเหรอ โอ้ย อ๋อ นี่ครับพี่น้อง <laughs> คุ้มอยู่ ปลาโลนิดๆนี่ละ <laughs> คุ้มกับปีนง่าไม้ไปมายิงอยู่ โอ้ย กินยากคักกินยากแน่ครับพี่น้อง คือสิได้กลับเลยแหละครับพี่น้อง เป็นทรงนี่ <laughs> ไป กลับเลยดีกว่า <laughs> กำลังสิเข้าบ้านมาพ้อของดีพอดีครับพี่น้อง ฮังมิม <laughs> ของหวานตัวนี้ ผมว่าสิเอาไปฝากแม่บ้านผมครับพี่น้อง ฮังนี่เพิ่นสิคักอยู่เด้นี่ แต่เก่าขวางแต่เว้นจั่งซี้เขาเจ้าว่ามันจะฮ้าย <laughs> มันตอดคนเหมือน ฮังมิมก็เอาบ่ยากดอกครับพี่น้อง เอาง่าย เอาควันเป่าจักบาทสองบาทแล้วก็มีดตัดเอาโลด เบิ่ง ไฟขี้ยานี่แหละครับพี่น้อง เป่าโลด กวนหนีไปทางใหม่เนาะ ฮังกำลังอันนี้ครับพี่น้อง กำลังพอดีกินเด้นี่ เดี๋ยวขอเป่าจักบาทสองบาทก่อน โอ้ย มันอยู่ไม้ตายครับพี่น้องฮะ บ่ได้ฟันยากดอก หักเอาโลด เดี๋ยวเด้อ โอ้ หักได้แล้ว มันสิคูใส่คนเด้อบัดนี้ โอ้ น้ำหวานแตกซ้ำครับพี่น้อง โอ้ ที่ครับพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเคี่ยวให้เบิ่งเด้อ กำลังสิฮ้างแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ พี่ บ่รู้เห็นบ่เด้อ นี่ เจ้า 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 เจ้าครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมพาไปฝากไว้บ้านผมก่อนครับพี่น้อง ไป คุณ วันนี้มีของมาฝาก เอาอีหยังเอาอีหยัง
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
<laughs> เอานั่นบ่ <laughs> เอาถอดเอา กำลังเฮ็ดหยังนี่
กำลังจะจี่ค่ะ
กำลังเฮ็ดหยัง จี้ข้าวกิน บู๊ เอาเฮ็ดปลาให้กินเนี่ยนี่ เฮ็ดหยังกินดี
แปะชะ
เฮ็ดแปะซาเลยบ่ เอาจัดไปครับพี่น้อง <laughs> แม่บ้านผมมาสิเฮ็ดแปะซาให้กิน เอาเดี๋ยวถ่ายกินแปะซานำกันครับพี่น้องบื้อได้หังวิมได้แนวมัก จึ๊บเอา เรียบร้อยบาดนี้ เอาไว้นี่ก่อนแหละเอาไว้นี่ก่อนแหละ พร้อมพร้อมพร้อมครับพี่น้องบาดนี้บู๊ยเครื่องครบมันหยังแน่นี่ ผักเทิงผักสุกผักดิบล่ะครับพี่น้องโอ้ยผักดิบเพิ่นว่าผักสดนี่ <laughs> บักแตงบักแตงครับพี่น้องแล้วก็อีหยังเขาเอิ้นอิหยังก็คือนี่
ผักกาด
ผักกาดแล้วก็อันนี้ผักสลัดครับพี่น้อง
อ่ะ
พี่น้ำจิ้มเพิ่นพี่ครับพี่น้องเบิ่ง
พิเศษถั่ว
มีสองสูตรเด้อนี่สูตรจังไดเพิ่นรู้นี่โอ้ย
อันนั้นธรรมดานี่พิเศษถั่ว
มาโลด อันนี้พร้อมอันนี้พร้อมอันนี้พร้อมขาดบ่ได้ขาดบ่ได้นี่
<chuckles>
ขนมจีนครับพี่น้องหรือว่าข้าวปุ้น แล้วก็อีหยังอีกอีหยังอีก
เย
อันนี้ครับพี่น้องนี่
้
<laughs> ไอ้
มิม
ฮังมิมไอ้น้ำมิมครับพี่น้องเหลือซ้ำนี่ล่ะ <laughs> แล้วก็นี่พร้อมนี่เอาฮังมิมครับพี่น้องนี่ฮังมิมโอ้ย <laughs> มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบาดนี้กินแปะซานำกันเด้อ เอาจังใดก่อนล่ะน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
เอาผักสด
จังใดเขากินจังใดกัน
ใส่ปากโลดใส่ปากเลย
เห็นไข่มันอยู่แม่ตัวนี้แม่
เออ
โอ้เสร็จละ เสร็จละ โอ
คน้ละอันเด้
ไข่ปลานิลครับพี่น้องนี่มึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิบ่คือขอ กินกับข้าวเหนียวก่อนดอกครับพี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้ตัว บ่ได้กินข้าวมันคือจัง บ่แล้วแลงโลดครับพี่น้องมา ลุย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 ครับพี่น้อง เอาไข่เนี่ยก่อนเอา แซ่บเด้อไข่ปลานิลผู้ใดว่าบ่แซ่บ โอ้ เด็ดครับพี่น้อง ผมว่าผมหิวข้าวดอกนี่ <laughs> ฮะเอาหรือบ่ทางนั้น
อืม
<laughs> อ๋อ อืม อืม อ๋อ ปิดเข้ากันครับพี่น้องมันสิอิ่มก่อน <laughs> มันสิอิ่มก่อนแปะซะครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อน เฮ็ดจั่งซั้นบ่
แล้วแต่ใส่โลด
จั่งใดล่ะ เอาผักกาดก่อนเด้
ใส่อิหยังก็ใส่
ผักกาด โอ้มือไผยาวได้สาวได้สาวเอาครับพี่น้องบาดนี้
อืม
จั่งใด เอ้า <laughs> โอ้ย พี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ได้พี่เนื้อพี่ เนื้อปลานิลครับพี่น้องเนื้อปลานิลนี่ขาวๆอ่องตอง เฮ้ ขนมจีน เฮ็ด ก็เฮ็ดบ่เป็น แต่อยากกิน คำใหญ่ๆล่ะครับพี่น้อง ห่อดีๆ ห่อดีๆแล้วก็ ต้วย ต้วยลง เอ้าได้อยู่ดอกครับพี่น้องทรงนี้ แล้วก็เอาอีกก่อนเอาเว้ย อืม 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 สองโป้ครับพี่น้องรอบนี้สุดยอด <laughs> คือเฮ็ดแซ่บแท้วะ เบิดแซ่บอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง กินแปะซานำกันเด้อ โอ้ ถ้าได้ปลาค่ออีกเนาะรอบหน้าเนาะรอบหน้าเดี๋ยวเอาเนื้อปลาค่อ เอาปลาโดมาเฮ็ดได้บ่ฮึ
ไหวข่าวโพด
<laughs> มันบ่คือบ่
อืม
ปลาโดมื้อนี้ก็เกือบเด้อครับพี่น้องเกือบได้ <laughs> เกือบได้ อืม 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 แซ่บ ไปคุรอบบ่ได้เห็นครับพี่น้องแต่รอบนี้ ได้เห็นโต
แสดงว่ามันเริ่มแล้ว
ได้ยิงพร้อม
เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมาแล้วจะถึงฤดูกาลมันปะ
แม่น จักแหล้ว บ่รู้กัน ก็สิบ่ได้กินบ่ช่วงนี้เพราะว่า มีคนอยู่แถวบ้านเขาเจ้าสั่งไว้ <laughs> บอกว่าบ่ขายบ่ขายเขาเจ้ายังเอามาให้แหน่เอามาให้แหน่อยู่ <laughs> โทษไปเรื่อยแหล้วครับพี่น้อง <laughs> เจ้าของบ่หมานน่ะโทษไปเรื่อยล่ะ โอ้ย สุดแซ่บอยู่นี่ล่ะครับพี่น้อง ปลานิลตัวนี้โล2 ขีดครับพี่น้อง มีแต่ไซส์เดียวกันเบิดเลย ยิงมานี่มีแต่ไซส์นี่เลยครับพี่น้อง โล2 ขีด โอ้ยแซ่บกระดอกกระเดีย หูจั่งสิเฮ็ดกินโดนแล้ว <laughs> ของหวานครับพี่น้องของหวานห้างมี ของหวานเอาไว้ก่อนของหวาน แซ่บนำน้ำจิ้มดอกครับพี่น้องผมว่านี่แม่บ้านผมเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บ โอ้ผักสลัดผักสลัดครับพี่น้อง ผักสลัดนี่ปลูกอยู่สวนนะครับพี่น้องบ่ได้ซื้อเด้อ พี่ คำใหญ่ๆอีกแล้ว <laughs> ยกถ้วยโลด อี ม่วงหมักแตงใส่ครับพี่น้อง โอ้บ่ปากบ่เว้าเลยบ่รอบนี้ <laughs> แสดงว่าแซ่บครับพี่น้องเนาะบ่ปากบ่เว้าเลย สุดแซ่บ โอ้
กินคำใหญ่เว้าบ่ได้
รอบหน้า รอบหน้าตัวใหญ่กว่านี้นะ ตอนแรกว่ามันสิกินบ่เบิดครับพี่น้องสองคน แต่เบิ่งแล้วนี่ คิดว่าเบิดแน่นอนครับพี่น้อง
เว้ยไผสิกินเบิด
เขาน่ะสิกินช่วงนี้ คอยจะคำใหญ่ๆคำหนึ่งก่อน เบิ่งเนื้อมันโลดครับพี่น้องพี่อุ้ย กับข้าวปุ้นนี่เนื้อขาวส่ำกันเลยแหละครับพี่น้อง แล้วก็ ต้วยลงถ้วยคุยใส่กับแจ่วดีๆแบบนี้ ไร้ที่ติ <laughs> สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง <laughs> แซ่บเกินคำบรรยายขึ้น แซ่บครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเด้อมาเด้อ กินแปะซานำกันแซ่บๆครับพี่น้อง รอบหน้าเฮ็ดให้กินอีกเด้อแซ่บขนาด ติดใจ
อันจะหามาให้อีกเด้อ
เออเดี๋ยวหามาให้เห็นสิเอามาให้อยู่ดอก
เอาหลังได้
เออรอบนี้มันพังมันห่างแล้ว